ใครยังไม่ได้เงินจากอะไรเลยบ้าง รัฐเตรียมช่วยเหลือแล้วอีก สองล้านคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ดอกเตอร์ธนกร วังบุญคงชนะ ก็ได้ออกมาอัปเดต เรื่องการรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กระทรวงการคลังและก็ทั่วประเทศ จากกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือใดๆเลยว่า ทางกระทรวงการคลังยังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของการรับเรื่องราวร้องทุกข์นั้น ขณะนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้รับเรื่องมามากกว่า สองล้านฉบับแล้ว ซึ่งทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ได้ดำเนินการตรวจสอบ คัดกรอง ใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้ว กระทรวงการคลังก็จะหามาตรการช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้ที่ผ่านมาในช่วงแรกของการจ่ายเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ก็อาจจะมีขลุกขลักบ้าง แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย หลังจากรัฐบาลเริ่มคลายล็อก กระทรวงการคลังก็เดินหน้าฟื้นฟูประเทศอย่างเต็มที่ สอดคล้องตามยุค New Normal มั่นใจว่าจะสามารถพลิกฟื้นประเทศกลับคืนสู่ภาวะปกติได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ดอกเตอร์ธนกร ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า การรับเรื่องร้องทุกข์ คนที่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือใดๆทั่วประเทศ ก็มีมากกว่า สองล้านฉบับ ล่าสุดก็คัดกรองใกล้จะเสร็จแล้ว ก็จะเตรียมหามาตรการช่วยเหลือต่อไป สรุปนะคะ คนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆเลยจากทางภาครัฐนะคะ ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการอะไรเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้เตรียมหามาตรการที่จะช่วยเหลือต่อไปแล้วนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอดใจรอกันก่อนนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าอะไรนะคะ เกี่ยวกับการจ่ายเงินนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบนำมาบอกกล่าว ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ